จะเห็นว่าไม่ได้เบรกเลย
อืม
เลี้ยวเข้าไปในปั๊มแล้วนี่ค่ะเห็นแสงไฟวาบๆไหมคะ
โอ้โฮ
ระเบิดแล้วนะคะแล้วก็ไฟลุกท่วมอย่างรวดเร็วอ่ะให้ดูกันอีกทีนี่ค่ะเบี่ยงซ้ายเข้าไปแล้วก็ตรงเข้าไปในปั๊ม
ไม่มีชะลอเลย
ไม่มีชะลอเลยล้อรถนี่ถึงกับหลุดเลยนะคะแล้วก็เข้าไปคือหนึ่งชนเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วก็สองเข้าไปชนหัวจ่ายในปั๊มน้ำมันแล้วก็เกิดไฟลุกท่วมแล้วก็ระเบิดเสียงระเบิดเนี่ยดังเป็นระยะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วที่น่ากลัวก็คือว่ามีคนติดอยู่ในนั้นนะคะ
ค่ะ
หลายคนเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาประมาณตีหนึ่งกว่าๆในพื้นที่ตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีตำรวจไปตรวจไม่ทราบยี่ห้อค่ะหมายเลขทะเบียนจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็อันนี้เป็นภาพคลิปที่คนในเหตุการณ์เนี่ยถ่ายเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
โอ้
ไฟดับเลย
น่ากลัวเพราะว่ามัน